ซีศิวัฒน์ใช้เวลาว่างระหว่างรอถ่ายทำละครโบ๊เบ๊ไปกับการฝึกสมองประลองความเร็วด้วยกิจกรรมที่เห็นนี่แหละค่ะ แรกๆก็ยังนั่งเพลิดเพลินอยู่คนเดียวแต่คงไม่สนุกเท่ากับเล่นกันหลายๆคน
เออ
ซีเลยเกณฑ์พลพรรคทีมงานในกองถ่ายมาร่วมด้วยช่วยกันเล่นไม่รู้ว่าคิดถูกหรือเปล่านะคะซี
นัดกันก่อนดีวะมันจิ้มมันเอ้ยเวลามันลดพี่พี่ต้อง
ถ้าจิ้มผิด
ไม่ใช่พี่เวลามันจะลดต้องต้องนัดกัน จิ้มคนเดียวพอ ผมอ่ะไม่เคยรู้ว่าเอ๊ะบางทีแบบเห็นเกมจิ้มอยู่ตามห้างเงี้ยเราก็เลยมองว่าเฮ้ยมันสนุกอะไรวะเห็นคนมันนั่งจิ้มกันพอมานั่งแล้วมันก็เพลินดีนะแบบว่าคือไม่มีอะไรทำ นะตอนแรกไม่เห็นเพื่อนเล่นพอเพื่อนมาเล่นเพื่อนแย่งเล่นหมดเลยยากเหมือนกันนะก่อนก็เป็นเกมจับคู่เป็นเกมจับคู่ใช่ป่ะแบบว่าต้องจิ้มมาไหนที่แบบว่าให้ตามเวลาแล้วคือปัญหามันอยู่ที่ว่าคือหวังดีไงหวังดีแต่จิ้มจิ้มคนหนึ่งจิ้มอีกรูปหนึ่งยังไม่ทันเคลียร์เลยอ่ะ ใช่คือช่วยกันจิ้มอ่ะแล้วเวลามันยิ่งลดไงพอพอยิ่งแบบจิ้มผิดอะไรเงี้ยครับ อืมดูแลจริงจังมากเลยนะไก่เกมเนี่ย ก็เดี๋ยวไปทำงานไฮโซของเราก่อนนะ นะไปถ่ายละครนะไปถ่ายละครนะอย่าลืมติดตามคุณผู้ชมครับ
หนังสือน่าอ่านวันนี้นำเสนอวรรณกรรมชุดนักสืบเทพนิยาย